นี่มันปู่จ๋านี่หว่า อ๋อไอกระต่ายน้อยของยาย
ห้ามลั่นสนามบินแล้ว
ตาจะสร้างน้ำตกที่สนามบิน
ตีสามของประเทศไทยแต่เป็นเก้าโมงของนิวซีแลนด์ ข้ามประเทศแล้วก็ข้ามทวีปแบบไม่เคยเลยเว้ยแต่ ครั้งแรกคนเดียว ตีห้าแล้วนะคะ เราตื่นตั้งแต่ตีสี่ รีบขึ้นรถก่อนนะคะ แม่สตาร์ทรถแล้ว ยาย ขบวนรถนำขบวน
นำขบวนตกไปฝาแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่จอดรถแล้วนะคะ ในสุวรรณภูมิแล้ว เดี๋ยวเอาของลงรถก่อนนะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
นี่มันปู่จ๋านี่หว่า
ให้เอาขี้มูกโป่งไหม
เดี๋ยวตาคนนี้ก็ส่งรูปแอดเบลไปในไลน์กลุ่มทุกวันอะ
อย่า ปลูกแน่นๆเลยแม่
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปส่งคนที่แก่ที่สุดในบ้านนะเอ้ยไม่ใช่ เราเองเนาะ
อะไร
เรากำลังจะไปส่งคนคนแก่นะคะ ที่ชื่อเอิญนะคะ
ใช่ใช่
ซึ่ง ก็ไม่ได้อยากไปส่งเท่าไหร่หรอกเนาะ เนี่ยก็อุตส่าห์โดดเรียนมาตั้งสี่วันอะ เออ ก็ไม่ได้อยากจะไปส่งเท่าไหร่หรอก อืม ก็ไม่ได้อยากจะไปส่ง หันไปดูข้างหลังนะคะ แล้วก็จะเห็นคุณเจ๊
ไป ไปถ่ายรูป ยักษ์อะไรไม่รู้หัวอะไร พี่ดืนสีเขียวมันเขาอะไรพี่ ตอนนี้เราเช็คอินแล้วนะคะ ขึ้นเครื่องสิบเอ็ดโมงสี่สิบอ้าวใครอะ ไว้ตรงโน้นค่ะหนูไปห้องน้ำก่อน ก็คือกระเป๋าใหญ่เขาโหลดใต้เครื่องไปแล้ว น่าจะน้ำหนักผ่านไม่งั้นเขาคงไม่เอาเข้าไปหรอก เราแลกเงินมาแล้วสามร้อยยี่สิบดอลลาร์นิวซีแลนด์ หน้าตาของเงินจะเป็นประมาณนี้ ปะ ก็เงินนกกีวีไง ใช่ เงิน
ดู
ดูให้ดู
ได้ยี่สิบบาทยาย
แม่ฝากหน่อย
แต่ห้าสิบบาทแล้วไม่มีประโยชน์
ไม่ใช่
เขาใช้ค่า
ดอลลาร์
ลูกเหรอ
ดอลลาร์นิวซีแลนด์
ไปแลกตังค์ให้ไปแลกตั้งเยอะแยะได้มาห้าสิบบาท แต่ยี่สิบบาทซื้อเอ็มยังไม่พอเลย
เอ้ย
เอากล้องวางเร็วๆกล้องวางป้ามีอะไร
มันเหมือนแบงค์ยี่สิบบ้านเราเลย พ่อปากกาทองคำมูลค่า
ห้าแสนบาท
ยายไม่ พวกนี้ไม่ยอมแยกจากกัน
ใช่ต้องบังคับคนแก่ไปด้วยนะคะทุกคน
ไปนั่ง
เพราะว่าทำตัวน่าเบื่อน่ารำคาญมาก
มาเซเว่นแล้วรู้
ถ้าไม่มาจะโดนเนรเทศ ออกจากแก๊งสามก๊กเดี๋ยวนี้
อ้าวใครนะเนี่ย
เขาให้ใช้ไหม
ให้ใช้อะไร
เขาประกาศอยู่นั่นน่ะ
ว่า
ให้ใช้ไหม
โอ้ยโอ้ยเขาไม่ใช้หรอก
แม็ก
เขาประกาศอยู่นั่นน่ะ
อยู่นี่ แก เขาบอกเขาอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
นี่มาแล้วมีคนมาส่ง ของขวัญด้วย แม่ไม่เที่ยว
วันนี้เราแต่งตัวแบบใส่ปอใส่ใจ
แต่แต่นั่งถึงโอ๊คแลนด์นะ
สองสาม เอ้ยน่ารัก
เราทำท่าเดิมไปอ่ะหนึ่งสองสาม
แค่ต่ออ่ะแค่นี้เหรอ
บ๊ายบาย โอ้อันนี้เครื่อง รางให้
น้ำหนักกลัวแบบ
ใช่
เกิน
น้องน้ำหนักเกิน
สงกรานต์สงกรานต์ก็ไม่ต้อง
เฮ้ย
ใช่เดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปเลย
ทำไมกล้องสดสิ
พี่หมอนมาส่งด้วย
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
กลับมาไว้เจอกันแล้วก็ไปเที่ยวกัน แล้วก็เดี๋ยวไปหาถ้ามีตังค์
เย้ ไป นี่แก ตอนนี้เราจะไปถ่ายรูปเซตสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องรีบเข้าตมเพราะว่าตอนนี้ตมเขาจะตรวจนานมากพี่แอนเศร้าไหมพี่แอนอย่าร้องไห้เยอะนะเขาก็จะไม่สวย
ไม่เศร้าไม่เศร้าไปแค่นี้เองโห
เอาพลาสติกไปพัน
ป้ามอบเครื่อง
ท้าวเวสสุวรรณ
ก็คือเครื่องรางที่บ้านยังไม่พอนะดู ก็ทำไป
เดี๋ยวมันติ๊กๆก็อันนั่นแหละ
โอ้ my god
บอกว่าเป็นเครื่องราง ห้ามทำ
โอ้ แล้วมาว่า ได้อยู่
มีพระอยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอ
มีพระอันนี้ก็พระ
ไปแล้วนะคะทุกคน
ฮึบ
มาตอนมาเด็กกระปุกนะคะ
ฮึบ บอกตา
อะไรเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยตาคนนี้ร้องไห้
หนู
ไม่หล่อแล้วอย่าร้องไห้ อ๋อกระต่ายน้อยของยาย
ไปเร็วๆไปบายบายขึ้นบันไดเลื่อนตรงนู้นน่ะ เส้นวัดใจอ่ะ
ไม่ไม่ไปตรงนู้นอันนี้เช็คอินเฉย
ห้ามห้ามห้ามลั่นสนามบินนะ
ๆตาจะสร้างน้ำตกที่สนามบิน
เอาเร็วๆมามา
ปะปะปะ
ส่ง
เอาขาตั้งกล้องอ๋อไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไป
ตา ตาหนึ่งสองสาม
ร้องไห้อีกแล้วร้องไห้อีกแล้ว
ไม่เขาจะต่อแถวเขาจะต่อแถวแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายห้ามร้องไห้
เฮ้ยไม่ได้กอดเลยเว้ย
ไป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 ทางหัว
ไปแล้วไม่ต้องลาเยอะเดี๋ยวมันจะร้อง
อนาคตให้สำเร็จนะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
ตั้งใจทำให้ได้ทุกอย่างนะลูกนะ
มาเขาสั่งมาบ๊ายบาย
ไม่ต้องคิดมากสู้ๆอดทนแม่ไม่เป็นไร
ห้ามเยอะ บ๊ายบายโอ้เห็นไหมเนี่ยเบอร์อะ บ๊ายบาย
ไปเลยลูก ไปเปลี่ยนกันเลยลูก
เอา
บ๊ายบายโชโช
안녕하세요
ตอนนี้เราก็ได้ เอ่อนำกระเป๋านะคะ ไปตรวจในเครื่องเรียบร้อย แล้วก็สแกนร่างกาย สแกนกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังเข้ามาข้างในตรงนี้ เจ็ดห้าศูนย์ฮ่องกง อ่า เราเหมือนจะเดินมาถึง gate G แล้วนะคะ ข้างในก็คือมีของขายเยอะมากนะ พวกแบรนด์น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งรอแถวนี้ มี gate เปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน
Good morning, everyone. Please take your seat as we are about to close the cabin door for departure. Will all the flight personnel please leave the aircraft now? Thank you.
ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ฮ่องกงแล้วนะคะ นั่น แล้วเรากำลังจะไปต่อเครื่องนะคะ เราเจอป้าย transit แล้ว เอ้ย transfer นะคะ ก็ต้องตามป้ายไป gate นะคะ นี่ เอ็น แซด ศูนย์แปดศูนย์ โอ๊กแลนด์ก็คือ gate ที่ สี่สิบสี่ นะ เดี๋ยวเราไป gate สี่สิบสี่ กัน อยู่ตรงไหนปะ ตามตามเข้าไปแล้วกันนะ เอ่อ Excuse me, where can I go to gate forty-four? เกือบเกือบลงไปข้างล่างแล้วทุกคน คือถ้าลงข้างล่างฝั่งโน้นอะ ก็คือแบบว่าลงไปเลยนะ เราต้องเดินมาอีกทางหนึ่ง ดีนะเราเห็นป้ายใหญ่ไปแล้ว ฉัน คือเขาลงตรงนู้นกันหมดเลยเว้ย แล้วมีเราแยกมาแบบคนเดียว คนอื่นเขาน่าจะไปแล้วแต่เรา เราไม่เห็น นี่ไง all boarding gate คือเราต้องทิ้งรถเข็นแล้วนะคะเนี่ย เขาไม่ให้เอาเข้าไป แล้วก็น้ำ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาขึ้นเครื่องไหม ดังนั้นเราต้องกินให้หมดขวด ขวดละตั้งร้อยสิบบาท เราต้องเช็คกระเป๋าอีกรอบนะคะ ตอนนี้หา gate เจอแล้วนะคะ เราก็ชิลได้ เนี่ยค่ะ เอ็น แซด ศูนย์แปดศูนย์ ออกแลนด์มีที่ชาร์จแบตด้วยอ่ะ น่าสนใจเนาะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ปลั๊กตัวนี้กันนะคะ สามตาแบบนี้ก็น่าจะใช้อันนี้ ทุกคนคือตอนเนี้ยคือเรามาทรานสิตเครื่องใช่ปะเรามาที่ฮ่องกงแล้วเราต้องรอเครื่องตอนห้าโมงสี่สิบซึ่งไฟเนี่ยมันจะยาวไปถึงโอ๊กแลนด์เลย เราก็เลยจะต้องเป่าหมอนรองคอแล้วนะคะนี่คือชีวิตที่ไม่มีขาตั้งกล้องในที่สุดก็เสร็จสักทีนะคะลมจะหมดก่อน นั่งรอก่อนนะคะ
We invite Business Premier and Airpoints Elite customers to board now or at your leisure. Thank you.
จะนอนละไม่เตรียมพรุ่งนี้วะเนี่ยเดี๋ยวแปรงฟันแล้วก็นอนก่อนนะคะ ทุกคนเราจะบอกว่าตอนเนี้ยเรานอนไปแค่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆแล้วก็นอนไม่หลับแล้ว ก็คือแบบว่าเราอยู่แถวแถวออสเตรเลียแล้วนะคะเนี่ย อีกประมาณ สี่ชั่วโมงก็จะถึงโอ๊กแลนด์แล้วนะ
Choose which color you want.
โอเค Now I'm hungry, yeah. มันฟรีแบบทั้งหมดเลยทุกคนสั่งเท่าไหร่ก็ได้เหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์เลิศปะ ก็คือแทบไม่ได้นอน เล่นเกม ใกล้ถึงแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โอ๊กแลนด์แล้วนะคะ เก้าโมง เหมือนไม่ได้นอนเลย เพราะว่ามันคือตีสามของประเทศไทย แต่เป็นเก้าโมงของนิวซีแลนด์ แปลกระเป๋าที่โหลดใต้ท้องเครื่องกันนะคะ คนตอนนี้เราก็มาอยู่แถวๆที่เขาจะ declare กระเป๋าแล้วนะ เพราะว่า เราจะต้องแบบ ไปแสดงแล้วก็แจ้งให้เขาดูว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง ถึงจะได้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่กลับมา นั่นเจอแล้ว สวัสดี มันอยู่นั่น น้องแดงเบเกอรี่ เรียบร้อย Thank you.
But um, so your urn.
Hi ทุกคนตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ก็คือแบบว่า ห้องของเรา แต่ว่าตอนนี้รีบมากอีกสิบสองนาที host เขาบอกว่าจะพาไปหาอะไรกินหรือว่าจะต้องแบบกินอะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะเป็นข้าวกลางวัน แล้วรีบไปอาบน้ำก่อนนะ ก็คือแบบยังไม่ได้อาบน้ำเลยลงไฟมาโอเคไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่าต่อ Hello ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของ host แล้วนะคะ เนื่องจากภาพตัดไปเพราะว่า <laughs> เราหลับมาทุกคนทุกคน get ว่าว่าแบบว่า คือเรามาถึงที่เนี่ย ตอนที่มันเป็นเวลาตีสามตีสี่ของประเทศไทยอะแต่ที่นี่คือเก้าโมงสิบโมงเช้าแล้วอะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราแทบไม่ได้หลับเลยแล้วบนเครื่องก็คือ เออนะทุกคนก็รู้ว่า มันนั่งมามันหลับไม่เต็มอิ่ม และเราก็แบบว่า มาถึงใช่ปะ host เขาก็แบบขนกระเป๋าให้เราด้วยแบบน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็มีลูกลูกสาว host มาต้อนรับเราด้วย แล้วเขาก็ช่วยกันขนกระเป๋าขึ้นห้อง อันนี้ห้องของเรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอจัดกระเป๋าเสร็จก่อนแล้วก็เราจะถ่ายห้องให้ทุกคนดูว่า ห้องของเรามันน่ารักมากเลย เออพูดถึงพอมาถึงใช่ปะก็แบบคุยกันแบบเมาส์มอยแบบสุดยอดแบบ คุยกันมันมีเรื่องให้คุยอะทุกคนแล้วก็แบบ เออเอาของฝากให้เขาเป็นกางเกงช้าง ซึ่งแบบเขาดีใจมาก เพราะว่าแบบว่า อุ้ยแบบ oh my god แบบว่าใครที่ไปเที่ยวประเทศไทยอ่ะ คือจะต้องได้กางเกงช้างกลับมาใส่ที่นี่ตลอด เขาก็เลยแบบดีใจมากที่แบบว่าเลือกของฝาก ก็ขอบคุณพี่ที่เขาเคยสอนพิเศษเราเขาแนะนำให้เราเอาของฝากไปด้วยไอเราก็ลืมคิดว่าเออไปตั้งไกลแทนที่จะมีของฝาก ก็นั่นแหละเขาดีใจมากทุกคนแบบเกินคาดมากมากมากเลยอะแล้วตอนนี้คือหกโมงเย็นนะคะ ประมาณหกโมงครึ่งแล้วแต่ทุกคนดูแดด อุ้ยหน้าสดมากเลย ว้ายห้องเรายังไม่ได้จัดห้ามดู <laughs> นี่ดูแดดดิหกโมงเย็นแบบใด <laughs> ก็นั่นแหละนะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่า ถ้าเราจำไม่ผิดมันคืออะไรอะอะไร daylight หรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นช่วง summer เนาะแล้วก็ร้อนมาก สวัสดีตอนเย็น ความจริงก็ดึกแล้วแหละ ที่นี่ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แล้วเราเพิ่งจัดกระเป๋าเสร็จตอนประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้วแบบ นี่ก็เวลากินข้าวแล้วเราก็เลยมาหาอะไรกินโดยเราต้องทำอาหารเองนะคะ เพราะว่า host ของเรายังไม่กลับมาเลย ส่วนลอดี้ก็คือไม่ไม่ไม่กินข้าวเย็น ส่วนใหญ่จะกินแบบ snack พวกขนมอะไรเงี้ย เราก็เลยจะมาทำอะไรกินกัน ไปดูห้องเรากัน
นี่คือห้องของเรา น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เราจัดเรียบร้อยแล้วนะ อุ้ยเบอร์ ดีนะที่เราปิดหน้าต่าง นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าอยู่ในนี้แล้วก็เราก็จัดเป็นพวกของ นี่ก็เสื้อผ้าเครื่องแต่งหน้า กระเป๋านี้ไม่รู้จะยัดไว้ไหนก็เลยวางไว้อย่างนี้ เป็นโต๊ะทำงาน น่ารักเนาะแล้วก็เตียงนอน ดูดิ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะคะของนิวซีแลนด์ แต่ว่า ทุกคนงงกับสภาพอากาศที่นี่มาก คือแบบ เมื่อเช้าคือร้อนมาก ทุกคนเห็นว่าแดดแบบจ้ามาก แต่พอมาถึงนี่ปุ๊บ มันก็ยังร้อนอยู่ตอนมีแดด แต่พอแดด คือตะวันตกดินปุ๊บ ตอนนี้หนาวทุกคนมันเย็นๆ มันเหมือนแบบ อารมณ์เหมือน ประเทศไทยกำลังเข้าหน้าหนาวอะ เดี๋ยวมาดูนะตอนมีแดดพรุ่งนี้จะ ร้อนเหมือนเดิมไหม สำหรับวันนี้ก็ Good night นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ในวันที่แดดออก ไม่ไหวละง่วง Good morning เดี๋ยวมาดูห้อง ตอนเช้ากัน ถ่ายห้องตอนเช้าให้ดูกัน เทเดน อันนี้คือห้องของเรา น่ารักไหม โต๊ะทำงานด้วย นี่ อ้าว <laughs> โอเค นี่คือหน้าบ้านหน้าเดน เดี๋ยวเปิดต้อนรับแสงแดดก่อน นี่ เลิศเนาะ ก็สำหรับ การมา ที่นิวซีแลนด์วันแรกก็ประมาณนี้นะคะ เรามาถึงเมื่อวานตอน กี่โมงนะ ที่ทุกคนเห็นไปก็คือ ประมาณ สิบเอ็ดโมง ที่มาถึงบ้าน host แต่ว่าถึงประเทศนิวซีแลนด์ที่สนามบินประมาณ เก้าโมง ตอนนี้เราตื่นมาก็ ประมาณเจ็ดโมง ก็คือ กำลังจะ ครบหนึ่งวันเต็มแล้ว เอ่อ การที่เราบินมาด้วยตัวเองครั้งแรกคนเดียว เอาจริงว่าเราไม่เคยแบบไปต่างประเทศ ที่แบบส่วนใหญ่จะบินไฟในประเทศอะเออแต่ข้ามประเทศแล้วก็ข้ามทวีปแบบไม่เคยเลยเว้ยแต่แบบครั้งแรกคนเดียว แต่เราถามคนตลอดทางเลยอะเออแบบเห็นเจ้าหน้าที่ก็ถามเห็นใครก็ถามอะไรเงี้ยแต่ก็คือรอดมาได้นะคะ <laughs> โอเค งั้นก็ประมาณนี้นะคะ น่าสดมาก สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย มาดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย